ตรงน้ำตกพอดีนะ
ตรงน้ำตกนะ
คุณจำได้ไหม คุณออกจากบ้านได้ล่าสุดตั้งแต่อายุเท่าไหร่ มันเป็นคำตอบที่คุณอยากจะตอบมากแหละ เพราะมันอยู่ในช่วงที่คุณอึดอัดที่สุด ในละชีวิตวัยเด็ก ในละชีวิตอิสระ ในละความสุขเรา จะเรียนอะไรนักหนา พ่อแม่น่าเบื่อว่ะ การแสดงความรัก ความห่วงใยอะหรอ มันมีหลายวิธีนะ บางคนก็อธิบายให้ฟัง บางคนก็แสดงด้วยการบ่น บ่นทำไมอะหรอ ขี้เกียจอธิบาย บางทีบ่นมันก็เสร็จไวดี คนที่โดนก็รับฟัง แต่เลือกที่จะเหวี่ยงกลับนิดหน่อย <laughs> ไม่นิดแหละ แล้วมันดีไหมล่ะ ถ้าอธิบายล่ะ ก็ขี้เกียจอธิบายอีก กว่าจะเรียงคำพูดสวยหรูให้เข้าใจ เหนื่อยเปล่า แต่มันคุ้มไหมที่ลูกจะเข้าใจ
ดอลลาร์เร็วๆฮะอิหยัง <laughs> เอาไปเฮา หัวแตกลงหั้นนะ นั่นนั่น ดีกว่าทัศนศึกษาโรงเรียนบ่ <laughs>
เออกลายไปเบิ่ง
ดี ดี
ผมเชื่อว่าทัศนศึกษาโรงเรียนนี่แหละ ที่ทำให้เด็กดีใจมาก เพราะเขาได้ออกไปข้างนอก ไปอยู่แวดล้อมที่ค่อนข้างอิสระ พ่อแม่ก็ห้ามไม่ได้ จะห้ามก็เป็นเรื่องที่น่าอาย เพราะรู้สึกว่าตัวเองคงแปลกกลุ่ม ที่ขังลูกเกินไป แต่ก็คงเป็นห่วงลูกอยู่ดี ห่วงมากด้วยมั้ง กว่าจะเลี้ยงลูกมาจนโต เกิดเป็นอะไรไป เขาคงเสียใจอย่างมาก กับลูกที่เพิ่งเกิดมาไม่กี่ปี
ไสปลาคือบ่เห็นว่าสิถ่ายเอา
ก็อยากให้ลูกบางคนเข้าใจหน่อยนะ
คุณดิ
แกคงขี้เกียจอธิบายความห่วงใยแหละ ถึงเวลาสักช่วงหนึ่งของชีวิต เราคงได้ออกไปข้างนอกอยู่ดี
ไปเลย ไปหาเขาดิล่ะ ไผสิเป็นบ้าคือเราเล่นจนเปียก
มันจะมีงูตกใส่อะ
กว่าจะออกจากบ้านได้แต่ละครั้ง นับเป็นเดือนละครั้ง หรือปีละครั้งกันนะ คุ้มหน่อยก็อาทิตย์ละครั้ง หนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวัน เรามีความสุขกับชีวิตกันกี่วันหรอ <laughs> ผมว่าคนสมัยนี้มีความสุขน้อยลงนะ มันไม่เหมือนแต่ก่อนเลย แต่ก่อนที่ว่า ไม่มีโทรศัพท์ฉลาดฉลาด ไม่มีสื่อให้คอยเสพ การตั้งหน้าตั้งตารอเจอกันแต่ละครั้ง
สภาพลองเบิ่ง
มันช่างมีค่า และมีความหมาย ยุคสมัยนี้ ผมว่า มนุษย์แทบจะโดนเทคโนโลยีควบคุมจิตอยู่แหละ โดนล้างสมองบ้าง กับสื่อที่คอย toxic อยู่ตลอดเวลา เชื่ออะไรก็ง่าย เสพแต่อะไรลบๆ หมกอยู่แต่กับความเจริญ ที่คุณเรียกมันว่าโซเชียล นี่หรอ การใช้ชีวิตของคนยุคนี้ มันคุ้มแล้วหรอ ที่เกิดมามองโลกภายนอกผ่านแค่โทรศัพท์
มาย่างมา โอ้สิย่างสิย่างไปเลยเด้อ มา วู้ ดีบ่
ชอบอ่ะแห้งมาหนาฝนแห้งเป็นตักตื่นเต้น หมายถึงว่าตอนไปแคมป์นะ
แซ่บบ่
กินลูก
เร็ว
いただきます
เอออิหยังวะ ข้างหลังโพดได้เลย วิวข้างหลังโพดได้อะ โอ้
อืม หมดกัน
อามจ้าอาม โอ้ยไม่ได้ตกเลย เออ กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
โอ้ยชี
อ๋อ หวานมากเลยครับ
โอ้โห อร่อย เป็นพวกที่คุณจักได้หน่อยอันนี้เป็นการเกือบอ่านมันติดมุมบ้านเป็นบา
มากันนั่นวะ
ไปไปไป เบิ่งหยาครับ ลองลองกินได้หน่อย ลองกินได้หน่อยนะ
เอ้า เสียงจิ้งหรีดยิงลีดยิงลีด
พูด
แสงตะเวนกำลังตกแม่แสงกำลังดีเลยเร็ว อีหลี ย่างลงมา อืมสาว
ใช่ไหม โอ้ เอาก็หอมเนี่ย
บ่เห็น ไปเลยเด้อ ตอนหนาวมาแบบ